สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับช่อง AimmikA Channel อีกแล้วนะคะ เมื่อวานหลังจากไลฟ์สดนะคะ ก็หลังจากไลฟ์สดนะคะ ก็เกิดปัญหาก็คือช่อง YouTube ของเรานะคะ <laughs> มันบันทึกแค่ ห้า นาทีสุดท้าย ซึ่ง ซึ่งเนื้อหาข้างในอะค่ะ ที่เราตั้งใจนะคะ ทำมาทั้งหมดก็คือสูญหายไปหมดเลย ทีเนี้ยวันนี้ก็เลยเอาคลิปนี้นะคะ มาลงเพื่อแก้ไขนะคะ เพื่อแก้เมื่อวานที่ไลฟ์ไปเนาะ ก็ หัวข้อนะคะ หัวข้อก็คือท้องแล้วนะคะ ทำผมได้อยู่หรือเปล่าเนาะ ถามว่าท้องแล้วทำผมได้อยู่หรือเปล่านะคะ คำถามนี้นะ เป็นคำถามที่ถามกันมามาก แล้วก็เยอะมาก แล้วก็ลูกค้าก็ถาม ช่างเองก็ถามนะคะ ในตัวเอมเองนะคะ ที่เป็นทั้งช่างทำผม แล้วก็เป็นทั้งวิทยากรเนาะ ที่ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเส้นผมนะคะ เกี่ยวกับ ingredient ของน้ำยานะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่ทั้งคุณแม่มือใหม่ แล้วก็ตอนนี้กำลังท้องคนที่สองอยู่เนาะ ก็ได้ สามสิบเอ็ด สัปดาห์แล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ตั้งใจเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้กับคุณแม่นะคะ ทั้งหลายที่เป็นทั้งช่างผมนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่เป็นลูกค้านะคะ ให้ได้รับความรู้เรื่องเกี่ยวกับการท้องแล้วทำผมได้ไหมมาฝากกันค่ะ นะคะ เรื่องนี้เอมอะค่ะ ก็เข้าไปปรึกษานะคะ ทั้งอาจารย์หมอเนาะ แล้วก็ปรึกษาทั้ง เจ้าของบริษัทที่นำสินค้านะคะเข้ามา ให้พวกเราได้ใช้กันนะคะ ทั้ง โปรดักต์ เสริมสวยทั้งหลายนะคะ ที่เป็นอันตรายกับช่างเราหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ ก็ได้ปรึกษากับหลายๆท่าน แล้วก็ศึกษาข้อมูลนะคะ จากหลายที่เนาะ ก็ สรุปคร่าวๆนะคะ ก็คือ อาจารย์หมอท่านก็บอกว่าไม่มีผลวิจัยไหนนะคะ ที่สามารถยืนยันได้ว่าการทำเสริมสวยหรือการทำเคมีเกี่ยวกับ โปรดักต์ เสริมสวย มีทำให้นะคะ มีผลอันตรายต่อลูกน้อยนะคะ หรือคุณแม่เองก็ตามนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ตัวเอ็มเองก็ไปหาข้อมูลเพิ่มนะคะว่า เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่าที่ ช่างเสริมสวยเรานะคะ จะทำงานเคมีได้อย่างปลอดภัยเนาะ ก็ไปศึกษา อินกรีเดียนต์ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยืดดัดนะคะ แล้วก็สีผม แล้วก็ผงฟอกนะคะ ต่างๆที่เราใช้กันเนาะ ก็จะมี เอาผลิตภัณฑ์ยืดดัดก่อนละกัน ผลิตภัณฑ์ยืดดัดนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของพวก สารไทกรดไทโอไกลโคลิกเป็นหลักนะคะ แล้วก็ตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ซึ่งไม่มีผลนะคะ ต่อเด็กในท้องหรือนะคะ หรือตัวคุณแม่เองนะคะ แต่ในช่วง ไตรมาสที่หนึ่งนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนะคะ อาจจะมีผลบ้างในช่วงที่แบบว่ากลิ่นของเคมีก็จะทำให้คุณแม่แพ้ได้มากกว่าเก่าหรือเปล่า หรือว่าได้กลิ่นแล้วแพ้ เพราะว่าเอฟเฟกต์การแพ้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้น ดังนั้นนะคะ การเลือกใช้เคมีที่มีกลิ่นน้อย หรือว่าไม่มีกลิ่นเลย ก็จะทำให้คุณแม่ทำงานที่เป็นช่างผมทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่เกิดการแพ้ มากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนการทำสีนะคะ ingredient หลักของการทำสีก็คือ แอมโมเนียค่ะ และไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ สองตัวนี้ก็ไม่มีผลกับเด็กและคุณแม่เช่นกันค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ แอมโมเนียเวลาเราเป็นลมคือใช้เอามาดม ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานภาพที่อ่อนแอมากแค่ไหน แอมโมเนียก็ไม่มีอันตรายนะคะ หรือนะคะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็ตาม ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เราใช้อะไร ล้างแผล ล้างสิ่งสกปรกนะคะ เราไม่ว่าจะเป็นฟอกฟันนะคะ อะไรต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเราใช้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นไม่อันตรายค่ะ สิ่งที่อันตรายนะคะ ก็จะมี สารตัวหนึ่งซึ่ง แอบแฝงนะคะ แฝงอยู่ ในผลิตภัณฑ์ทำผม นั่นก็คือ นั่นก็คือ แชมอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ใครรู้บ้างที่อันตรายกับคุณแม่และเด็กนะคะ มากๆด้วย นั่นก็คือ เคราตินสดค่ะ เคราตินสดนะคะ ส่วนใหญ่นะคะในตลาดเนาะ ส่วนใหญ่ในตลาดเราไม่ระบุนะคะ ไม่ระบุว่าแบรนด์ไหนบ้าง ถ้าอยากทราบให้ซื้อตัว test นะคะ ตัว test ผลิตภัณฑ์ ในที่นี้ก็จะมีขายทั้ง Shopee Lazada อะไรก็ตามที่เขาจะขายตัว test นี้ เขาเขียนว่า ตัว test ฟอร์มาลินไฮด์ในอาหารเนาะ ตัว test ฟอร์มาลินไฮด์ในอาหารให้ search หานะคะ แล้วก็เลือกซื้อมาแล้วก็ test ดูนะคะว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นี้มีฟอร์มาลินไฮด์ไหม ซึ่งสารฟอร์มาลินไฮด์นี้นะคะ เป็นสารระเหยสามารถซึมเข้าทั้งผิวตานะคะ แล้วก็ การสูดหายใจอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปหมดนะคะ สังเกตง่ายๆ ถ้าเรารู้สึกว่าสูดเข้าไปแล้วรู้สึกเหนื่อย เพลีย รู้สึก ล้ามากกว่าปกติ อันนั้นนะคะควรควรเอามา test ได้แล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย ถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับ product ผลิตภัณฑ์นะคะ คุณแม่ต่างๆก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะว่า เอ๊ะ เราทำผมแล้ว เราทำเคมีแล้วจะมีผลกับลูกน้อยหรือเปล่านะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรามีความรู้ที่ดีที่ถูกต้องนะคะ เราก็จะทำงานอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่กลัวต่อไปนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เป็นช่างเสริมสวยเอง แล้วก็คุณแม่นะคะ ที่กำลังจะคลอดน้องนะคะ ความสวยนะคะ ก็ ไม่ไม่ไม่ผู้หญิงกับความสวยนะคะ ก็ไม่สามารถทิ้งกันได้ ดังนั้น ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงและสวยพร้อมกับสุขภาพที่ดีนะคะ มีลูกน้อยที่แข็งแรงค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามช่อง AimmikA Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย